สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold to Goal by มินิคอร์สสอนเทรดนะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่เอาไว้เก็บรวบรวมนะคะ คลิปวิดีโอสั้นๆ ที่เป็นตัวอย่างการเข้าออเดอร์ทั้งหมดเลยนะคะ โดยจะเน้นนะคะเป็นการแชร์เทคนิคการเข้าออเดอร์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่แม่นเรื่องจุดเข้าออเดอร์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ผ่านช่องทางนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ผ่านเข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่อยากที่จะพลาดนะคะ คลิปใหม่ๆที่จะอัปเดตให้นะคะ ก็ สามารถที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์ sell กันค่ะ อันนี้คือเป็นการดูที่ M1 นะคะ เพราะว่าจะเป็นการเทรดสั้นนะคะ ก็เลยจะดูที่ M1 หาจุดเข้าที่ M1 มันจะ ได้จุดเข้าที่คมกว่านะคะ อันดับแรกค่ะมาดูโซนกันก่อนนะคะ โซนของ M1 ที่เป็นจุด swing high แล้วก็ swing low นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวขอเอาปากกามาแป๊บนึงนะคะ โอเค ตรงนี้ค่ะ ด้านบนสุดตรงนี้ที่เป็น high สูงสุดนะคะ ก็ให้เป็นโซนแนวต้านย่อยนะคะ ตรงนี้ ส่วนด้านล่างสุดค่ะ ขวามือตรงนี้ก็ให้เป็นโซนแนวรับย่อยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเกดจะดูตรงกรอบราคาของ M1 นะคะ จุดไหนที่เป็น swing high สูงสุด swing low สูงสุดอย่างเงี้ย ก็สามารถตีเป็นกรอบราคาหรือตีเป็นโซนแนวรับแนวต้านย่อยได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูอีกเส้นหนึ่งอีก 2 เส้นแล้วกันค่ะ ตรงนี้ที่เห็นนะคะ ก็คือจุดนี้ ก็คือได้ออเดอร์จากโซนนี้ใช่ไหมคะ จุดนี้ที่เขามาทำ swing low ไว้เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็น 1 จุดแรก ที่เป็น TP1 นะคะ TP2 เนี่ยก็จะมาเก็บตรงนี้นะคะ แล้วก็เส้นตรงนี้ค่ะ เส้นตรงนี้ ที่เป็นไส้ของไส้ของแท่งแดงตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรียกว่าจุดเฝ้าระวังค่ะ จุดเฝ้าระวัง นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถตีได้ตั้งแต่โซนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราได้ออเดอร์มาชุดนี้นะคะ จุดเฝ้าระวังของชุดที่ลงมาตรงนี้มันก็จะคือจุดนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการได้ออเดอร์จาก เดี๋ยวนะคะ ขอลบอันนี้ออกก่อนมันจะได้เห็นชัดเจน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ มันเป็นการได้ออเดอร์จากสวิงที่ 3 ที่เขาทำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไล่ลงมาจุดเฝ้าระวังตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตรงนี้แทนนะคะ ก็คือเป็นชุดใหม่ของตรงนี้นะคะอ่ะแล้วมาดูพฤติกรรมของกราฟกันที่ทำให้ได้ออเดอร์ sell ชุดนี้มานะคะ เรารู้โซนกันหมดแล้วเราก็มาดูพฤติกรรมกันบ้างนะคะ อันดับแรกมาดู swing high ด้านบนค่ะ ตรงนี้ที่เขาทำไว้มันเป็นโซนแนวต้านนะคะ ซึ่งเป็นโซน high แรกที่เขาทำไว้ใช่ไหมคะ หลังจากที่กราฟหลุดลงมา เด้งขึ้นไปทำสวิงที่ 2 อันนี้คือ high ต่ำลงนะคะ high ต่ำลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะจะเป็นการ confirm ก็คือ 1 ปิดต่ำกว่าโซนแนวต้าน 2 ก็คือทำ high ต่ำกว่า high เดิมนะคะ การ confirm อันนี้อันที่ 1 นะ ต่อไปนะคะ ชุดที่ได้เข้าออเดอร์ตรงนี้ก็คือ หลังจากที่เขาทิ้งตัวลงมาแล้วเกิด gap ตรงนี้ แล้วก็หลุดลงมาทำ swing low ใหม่ที่ต่ำลง ตรงนี้เราจะเห็นว่าชุดนี้มีการทำ low ที่ต่ำลงแล้ว หลังจากมีการ confirm ทำ high ต่ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เริ่มมีการสร้างโครงสร้างฝั่ง sell เรียบร้อยแล้วก็คือ high ต่ำเห็นไหมคะ high ต่ำเสร็จปุ๊บ low ตรงนี้ก็คือหลุด low ทำ swing low ที่ต่ำลงแล้วเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการทำโครงสร้างราคาฝั่ง sell แล้วเห็นไหมคะ แล้วจังหวะที่กราฟย้อนขึ้นไปทำสวิงที่ 3 นั่นก็คือสวิงตรงนี้ที่ได้ออเดอร์นะคะมาชนโซนนี้ใช่ไหมมาสร้างแนวรับย่อยตรงนี้ใหม่อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไป พอเด้งกลับขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ high ตรงนี้ตอนแรกนะคะ เกดคิดว่าเขาจะขึ้นมาปิด gap ตรงนี้เนาะ แต่อันนี้คือขึ้นมาไม่ไหวนะคะ มาถึงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะของกราฟก็คือสังเกตดูนะคะ ก็คือยังกันเป็นการทำ high ที่ต่ำลงเหมือนเดิมเห็นไหมคะ สังเกตดูว่าเวลาที่กราฟขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วเขาทำ high ที่ต่ำแสดงว่าตรงนี้คือเขายังไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ ถ้าทำ high ต่ำก็หมายความว่ากราฟมีโอกาสที่จะลงไปทำ low หรือกลับไป test โซน swing low เดิมที่เขาเคยทำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เก๋จึงให้เป็นจุดที่เฝ้าระวังเราก็เก็บ TP ไว้นะคะ พอเขาทำ high ต่ำเสร็จปุ๊บ มีการ confirm เป็นแท่งแดงเห็นไหมคะ เริ่ม confirm อีกแท่งหนึ่งที่เป็นแท่งแดงแท่งที่ 2 นะคะ ก็เริ่มใส่ออเดอร์ sell ลงมานะคะ จากชุดนี้ลงมาเสร็จปุ๊บปุ๊บ พอเขามาถึงโซนนี้เห็นไหมคะ สังเกตดูนะที่เก๋บอกว่าจุดเนี้ยคือจุดเฝ้าระวัง เพราะว่ามันเคยเป็นโซนไส้เดิมตรงนี้เห็นไหมคะ พอเขามาถึงปุ๊บมีการเด้งเห็นไหมแต่ว่าการเด้งของเขาก็สามารถที่จะทำ high ต่ำเห็นไหมคะ ให้สังเกตดูการทำ swing high ย่อยๆ ตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะถือออเดอร์นะบางคนนะกลัวคิดว่าตรงเนี้ยกราฟพอมาถึงโซนเสร็จปุ๊บเด้งย่อขึ้นไปกลัวว่ากราฟจะย้อนขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่เราไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าให้เราดูพฤติกรรมของกราฟนะคะ เขาลงมาถึงแม้ว่าจะชนยังไม่ผ่านรอบแรกก็จริง แต่ว่าเวลาเด้งขึ้นไปของเขาเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะทำ high ต่ำลงเห็นไหมคะพอเขาทำ high ต่ำลงเสร็จปุ๊บนะก็กดตัวลงต่อ พอผ่านโซนนี้มาได้เนี่ยก็คือถือว่าโซนเนี้ยโดนทำลายเรียบร้อย อย่างนี้ก็คือสามารถที่จะถือลงมาเก็บ TP ได้ตาม step แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็เก็บ TP ที่1เนาะ TP ที่ 2 ก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เก๋ก็เก็บ TP เรียบร้อยในจุดที่เก็บ TP ที่ 2 ตรงนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับตัวอย่างการเข้าออเดอร์ sell ชุดนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ดูการ confirm ของ M1 แล้วก็การดูโซนของ M1 นะคะ